ก็ขอกล่าวสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเซียนเหลาเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเซียนเหลานะครับจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับคู่ เบซิคตัสนะครับพบกับ กัสแท็บนะครับ คู่นี้นะครับเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับตรงของค่ำคืนนี้นะครับ นะครับทางเจ้าบ้านนะครับเบซิคตัสนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า ฟอร์มนะครับดูแผ่วลงไปเยอะมากๆนะครับเพราะเกมในลีกนะครับ7เกมหลังสุดนะครับ เก็บชัยไม่ได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับ กัสแท็บนะครับ ผลงานโดยภาพรวมนะครับในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้นะครับ ฟอร์มยังดูป้อแป้นะครับ มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เช่นเดียวกันเพราะเกมในลีก10เกมหลังสุดนะครับเป็นการชนะ2เสมอ3และแพ้ถึง5เกมด้วยกัน และเกมนี้นะครับกัสเทปนะครับขออภัยนะไม่ใช่กัสแท็บนะครับกัสเทป เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับที่แม้ว่าฟอร์มนะครับในลีกช่วงหลังนะครับ จะดูแผ่วลงไปเยอะนะครับ แต่ถ้าเทียบกันดูจากในเรื่องของศักยภาพทีมและขุมกำลังตัวผู้เล่นนะครับภาพรวมก็ต้องกันดูนะครับก็ยังค่อนข้างที่จะเชื่อใจ กับศักยภาพทีมนะครับและขุมกำลังตัวผู้เล่นนะครับภาพรวมนะครับ ของทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับ เบซิคตัสนะครับ อยู่มากกว่าทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านนะครับเบซิคตัสนะจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ3แต้มและ3แต้มได้ในเกมนี้นะครับมองว่ามีความ เป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์นะครับ เบซิคตัสนะครับเหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากเลือกเชียร์ไว้ด้วยนะครับเบซิคตัสนะครับแม้ว่าฟอร์มใน ลีกช่วงหลังนะครับผลงานจะดูแผ่วลงไปเยอะนะครับแต่เกมนี้นะครับจะเปิดบ้านเจอกับทีมเยือนนะครับ ที่เป็นทีมในโซนท้ายตารางนะ ฟอร์มก็ยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ อยู่ตามทรงนะครับ มองว่าก็น่าจะ ถึงกับดูเป็นงานที่ยากเกินไปนะกับเกมนี้นะครับเชื่อว่าเจ้าบ้านนะครับเบซิคตัส น่าจะยัง มีดีพอที่จะเปิดบ้านนะครับเก็บ3แต้มมาได้นะครับ ก็ขอฝากเชียร์ด้วยนะครับเบซิคตัสนะครับ ชนะแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ